ฝัน มีทุกอย่าง ทุกรูมีทุกหลุม มีทุกหลุม มีทุกอย่าง จั่ว Lightning Storm ด้วยจะ Mr. Perfect Yes ฟีนสมวย ทำไม่ถูก คือไม่เรียกใครได้ กูควรเรียก Engage Zero กูอยากจบด้วย Engage Zero กูไม่ได้นับคะแนนเลย กูไม่สนแล้วจะปิดไหม <laughs> กูขี้เกียจแท็กคะแนนตัวเองว่ะ ปิดเดียว อะไรชนะฟีนสมวยได้บ้างวะ หมายถึงแบบฟีนสมวยแบบ มันจะจบด้วยอะไร ใบเดียวเล่นเต็มบอล มันจะจบด้วยอะไรนะ ไปเติมน้ำดีกว่า อะไรอ่ะ <laughs> มีใครอธิบายบอทมีใครอธิบายให้กูฟังได้ไหมเกิดอะไรขึ้น นานจังวะ มีดูอะไรระหว่างทางได้ไหมคือช่วยเอาแบบแอนิเมชันระหว่างลำช่วยแบบเกมช่วยทำแอนิเมชันเกือบขึ้นบนจอได้ไหมแบบหน้าจอแบบ loading screen อะไรอย่างเงี้ยกูไม่อยากดูแม่ง กูให้กูดูเหี้ยเลยเนี่ย มึงว่าแพลตินัมควรจะเป็นสถานที่แบบไหนวะมันควรจะมี deck แบบไหนอยู่ในแพลตินัมวะหรือว่าแพลตินัมมันคือที่ที่แบบ มี meta แต่คนเล่นโง่อะ ปกติพับจอเขา YouTube ปกติกูไปเติมน้ำเนี่ยทีเงี้ยกูสารีบมาไอสัตว์ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่ถึงครึ่งเลยมั้งเนี่ย มี meta แต่เล่นโง่กูเป็นหนึ่งในนั้นด้วยสินะ เอาจริง กูก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ อย่างน้อยก็เป็นช่วงคอนเทนต์นะกูก็มีแต่ deck ฮาแพลตินัมก็มีแต่คนเล่นโง่ Silver ยังเจอยูเบลฟีนสมิธ ไอ้เหี้ยอันนั้น nerf ไอ้สัตว์ หมดเวลาตายเองกูรออยู่นะหมดเวลาตายเอง อาซามิน่าสนุกไงวะ เห็น deck เก่งก๊อปมาก่อน เหมือนกูนั่นแหละ ก็เหมือนกูนั่นแหละ นี่เสร็จยังเนี่ย มึงเรียกมาทั้งป่าแล้วนะไอ้เหี้ย นี่ไดเบลนี่อาซามิน่าหรือวินนี่เดอะพูเนี่ยสัตว์ป่า100 เอเคอร์ปะเนี่ย yes เรียกมาทำไมเรียกมาก็กินไม่ได้ คือไม่ว่ามึงจะเรียกสาวไปเยอะแค่ไหนสาวก็ไม่สนมึงหรอกไอ้เหี้ยไม่มีใครสนใจมึงหรอกทั้ง 4-5 ตัวนี้ไม่มีใครสนใจมึงหรอก ได้อยู่เบื้องหลังตูดเนออดีกว่ามึงเรียกสาวตัวที่5แล้วเหรอ เอลสไปเอลเป็นสาวไหม มึงว่าสไปเอลเป็นสาวไหมวะ กูไม่อยากตัดสินเพศสไปเอลป่ะแต่ว่าแต่งตัวกูว่าสไปเอลเป็นสาวแต่งตัวเซ็กซี่ดิ กูดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย อ่ะเรียกสาวตัวที่6แล้วตอนนี้เรียกสาวตัวที่6แล้ว เจอแต่ meta ไม่ดุเลยตอนนี้พก shifter แมงสาบ4ดาวนี่เป็น shifter เกียร์อีก3ใบ ไม่มีใครสนุกหรอกไอ้เหี้ยยังไม่จบอีกเหรอ เด็กนี้มีสาวกี่คนวะเนี่ย นี่ไม่ใช่ไวท์ฟอเรสแล้วนี่มันไอโจเรนทาโร่ดีกว่า นี่กูเจอไอโจเรนทาโร่ดีกว่า เชี่ยเรนทาโร่เล่นอาซามิน่าเหรอกูเพิ่งรู้ แม่งเอ้ยไม่น่าเลยกูเกลียดมึงเรนทาโร่กูเกลียดมึงไอ้เหี้ย เกลียดมึง ทำไมกูไม่มีบ้าน บอร์ดมึงเต็มเลยไอ้เหี้ย มึงจะใส่เหี้ยอะไรอีกจะเอาอะไรจากกู ต้องการอะไรจากกู เอาบอร์ดกูไปเอาบอร์ดกูไปเลย เอาบอร์ดกูไปเล่นเลยไอ้เหี้ย10จ้องเล่นคนเดียวเลย เอาบอร์ดกูไป ยื่นเหลือ IP ไปเรียก ไอสัตว์ โอ้ my god บาลติ มึงว่าบารอนจะ negate Heavy Storm ไหม ไอ้เหี้ยแม่งมีซิลเวียหนึ่งอันใช่ไหม ซิลเวียหนึ่งอันบารอนหนึ่งอันอิมเพิร์ม ไม่ใช่อิมเพิร์มไอ้เหี้ยกูเรียกอพอลูซ่าเป็นอิมเพิร์มไปแล้วเปิดด้วยไหทุกอย่างก็ได้เปิดด้วยไหปุ๊บโดนเนหนึ่งเปิดด้วยไหโดนเนหนึ่งอันนี้โดนเนอีกหนึ่งแล้วก็ฮาร์ปี้เคลียร์แผงหลังแล้วก็ดาร์คโฮโอเค ไป แล้วก็แบนดิตเล3แล้วก็จะแตก บารอน negate ด้วยนะฮะขอบบารอน negate ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคอันนั้นได้ไม่เป็นไร engage กู banish อะไรไปบ้าง engage banish engage ไป2ใบไม่เป็นไรหรอก ตราบใดที่ไม่ใช่3ใบกูก็ไม่เป็นไรหรอก Come on bro Come on bro yes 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 hero เอาปิโล ไม่เป็นไรหรอก กูอยากเคลียร์บอร์ดตรงนี้แล้วแม่งจะได้ยอมแพ้ไปซะไอ้เหี้ยจัสเตอร์ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรยังมี Lightning Storm อยู่ เวทดิไอ้สัตว์เวททั้งหมดเนี่ยแหละ ดมยาดมดีกว่า เหนื่อยวะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็ทัช Lightning Storm แล้วกูผ่านแม่ง bye bye ต่อไปเลย กูควรจะทัชก่อนใช่ไหม I will แล้วเขาหลอดไม่ synchro Fuck I don't care อะ กดกูกดผิดไอ้เหี้ย อ้าว อ้าว still stupid anyway I stupid anyway I'm dumb dumb anyway. Why you still here bro? I don't know. Woohoo! Yahoo! โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยเกมนี้ มันจะเป็นตำนาน เออ กูได้หนึ่งคลิปแล้วแล้วกูได้หนึ่งคลิปแล้วใช่ไหมทุกคนสวัสดีสวัสดี YouTube เร็ว ทุกคนสวัสดี YouTube เร็ว YouTube สวัสดีครับ สวัสดีฮะ YouTube สวัสดีฮะ คิดตั้งนานเฮีย